สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดิฉันเองก็ยังอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนาะ ก็ข่าวโอ้โหดังมากเลย ที่เมืองไทยก็เสนอข่าวนี้ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เนาะ ที่จะครบรอบแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ การ์ตูนญี่ปุ่นเขาได้ทำนายไว้ ซึ่งมีอยู่เทปหนึ่งที่ดิฉันก็ได้ พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้แล้วเหมือนกัน ก็ เท่าที่ผ่านมา แผ่นดินไหวอยู่ โอ้โห เกินหนึ่งพันครั้งขึ้นนะคะ ในร่องนันไกนั่น แต่โชคดีอยู่หน่อยนึงก็คือที่ที่ดิฉันอยู่จะอยู่โซนทางเหนือ ก็แผ่นดินมันไม่ติดกันนะคะ ก็พอรอดเนาะ ก็คงจะมีกระทบกระเทือนบ้าง แต่ก็คงไม่มากนะคะ ถ้ามีข่าวอัปเดต จะ ข่าวอะไรเนาะ ก็จะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ถอนหญ้าต่อไปค่ะ เฝ้าระวังแต่ไม่ตื่นตระหนก อันนี้สำคัญค่ะ